ที่นี่ศรีราชา ศรีราชาก็มีคนดู ไปเกาะลอยกัน แล้วเกาะลอยวันนี้วันหยุดยาวรถเยอะมากๆ น้ำขึ้นด้วย วันนี้วันมาฆบูชาเนาะ น้ำขึ้นว่าจะพายายมาดูหอยใต้สะพาน หอยแมลงภู่เลยไม่ได้ดูเลย มาดูน้ำขึ้น
มาแล้วเจ๊โก
คราวที่แล้วเรามา
บินกันเต็มเลยเนี่ย
น้ำแบบ ลง ใต้สะพานหอย
นกบินเต็มเลย
เต็มไปหมดเลย
นกบินเต็มเลย
นกแก้ว เราจะมาดูนกแก้วกัน ชมรม คนเลี้ยงนกแก้วเนาะคนรักนกแก้วเขาจะเอานกมาบินเล่นตรงนี้ เราไป
บินอยู่เต็มเลย
ดูกัน
ไม่
นี่จอดรถก่อน
ลงได้
ไปเลย มานกแก้วเต็มเลย แม่ยายเปิดเอานกแก้วมาบิน เดินมากะ เดินไปกะ เดินนำหน้าไปไหน พาแม่มาเดิน ก็ไม่ค่อยอยากจะมาเดินนะดื้อ คนแก่มักจะดื้อ นกแก้ว เอางั้นเลย วันนี้ลมแรงและน้ำขึ้น แต่มาคะนะคะ คนเยอะเลย วัดอยู่ข้างบน ไม่เจอที่ไปบนวัดสักที แม่เดินไปละ ไปเลย อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่ ตัวใหญ่ นะคะ นี่เลยชมรมคนนักรักนก คนเลี้ยงนกแก้วมาคอ นกแก้วเล็กด้วย นี่ เต็มเลย บรรยากาศดีมากๆ ยามเย็นเนาะ
ได้ลูกมันน่ะสองตัวน่ะ
เต็มเลยเต็มเลย
เมื่อวันก่อนพี่โบพากันไปนู่นน่ะตึกนู่นน่ะ ไปกับ
ดูไหมอ่ะ
อ๋อก็คือเรามองไม่เห็น เหรอพี่ดา
ตาเอ๋ ตาเอ๋ตาเอ๋ โอ้ย อ้าวตัวน้อย เดี๋ยว เอ้ย นี่ แดด ไปเจอแดดพอ ว้าวบินไปนู่นแล้ว เยอะเลยเยอะเลยเยอะแยะไปหมดเลย เอ๋ นี่อยู่บนหัว <laughs> โอ้ บินเยอะเลยค่ะอยู่บนฟ้า ว้าว แม่นั่งดูอยู่แล้ว ดูสบายเลย ว้าว เขาบินเล่นตรงนี้สนุกสนานมากๆเลย นี่ตอนนี้โฉบมาแล้ว นี่ยาย อยู่ตรงนี้ก็มี จ้าเอ๋จ้าเอ๋
เล็กที่ซอตรงๆอ่ะ เจ๊ซอ
นู่นก่อนนั่นน่ะนั่นของใครอ่ะ
เล็กไปเลยเล็กไปเลย
หน้าเสาไฟอ่ะ
วันนี้เขานัดกันมาบิน
ตั้ง3 วัน
นี่
อย่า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 นะ อย่ากัดกันนะ อย่านะ
ก็โถพี่
จ้าเอ๋
แล้วหนูกัดหรือเปล่าล่ะลูก
กัดไหม กัดครับเขาบอกกัดครับแต่กัดแต่กัดไม่เจ็บครับกัดไม่เจ็บครับ
เฮ้ย
แล้วหนูกัดหรือเปล่าล่ะลูก กัดไหม กัดครับเขาบอกกัดครับแต่กัดแต่กัดไม่เจ็บครับกัดไม่เจ็บครับ
เฮ้ย
หางหนูไปไหนอ่ะ
จะหลอกมันหลอกให้หลอกให้ลงไปลง
โชว์คู่ ย้ายไข่ถ่ายรูปเต็ก
แม่เขามีอะไรกันเหรอ เขาไปไหนกันเหรอ
ดูดู
สวยจังเลย
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย วิโชว์เหมือนเครื่องบินเลย
ไปไหนแล้ววะ
ตัวนี้ไม่บินละหางขาดเปล่า ตัวนี้หางขาดบินไม่ได้อะลูก เพื่อนบิน
เร็ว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 
อ้าว
เราจะลงยังไงอะ
เดี๋ยวก็ไปค่ะ เฮ้ยน่ารัก อยู่นิ่ง
เสียว จักรจี้อะ อ๋อ
สะบัดได้เลยครับ
โอเคไปแล้ว เยอะมากๆ